สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ ผมว่าคอนเทนต์เนี้ยคุณน่าจะสงสัยกันเยอะเลยครับว่าคนระดับผู้บริหารนะ C-Level นะ โดยผมจะโฟกัสหลักๆไปที่ C-Level ฝ่ายขายนะครับ นามบัตรมักจะเป็น Vice President Sales Director อะไรพวกเนี้ยหรือว่า Head of Sales นะครับ กลุ่มนี้ผมเคยเป็นมาหมดแล้ว ภาพนะครับที่บรรดาเซลล์ที่เป็นลูกน้องนะครับ หรือว่าแผนกอื่นเขามองระดับพวกผมเนี่ย ก็ดูเหมือนเข้าก็สายนะครับ กลับก็เร็ว บางวันไปตีกอล์ฟนะครับ ดูทำงานชิลๆ ดูไม่ได้ต้องตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีลูกน้องถามว่านายกูไปไหนวะ ยอมรับนะครับ บางทีผมอยู่สนามกอล์ฟอะลูกน้องโทรเข้ามาใช่ไหม มันก็เป็นเสียงลมอะแล้วเราก็ต้องตีใช่ป่ะมันก็ฟู่ฟู่ฟู่อย่างเงี้ย เออ แล้วก็รับเงินเดือนฉ่ำๆใช่ไหมฮะ เงินเดือนหกหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเวลาเกิดความสงสัยอย่างเงี้ยเข้าใจมากเลย เพราะว่าตอนเป็นระดับจูเนียร์ ผมก็เจอนายผมเนี่ยแหละวันๆก็อย่างที่พูดทุกอย่างเลยครับ ตีกอล์ฟไปกินเหล้ากับลูกค้า ประชุมภายในสี่โมงหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ชอบมาสักสิบโมงอย่างเงี้ย แล้ววันๆเขาทำอะไรนะครับ จะได้มาตีแผ่ให้ฟังนะ ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นแค่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับ แล้วจะบอกเลยว่าเออเฮ้ยทำไมค่าตอบแทนถึงสูงขนาดนี้นะ มันน่าทำหรือเปล่านะครับ ต้องฟังให้จบเลยนะครับ สรุปเนี่ยผมก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่งานที่คนเห็นก็จะเป็นประชุมสั้นๆ โทรศัพท์ชิลๆสบายๆใช่ไหมกลับบ้านก่อนเวลาเป็นประจำคุยอะไรก็ไม่รู้กับผู้บริหารด้วยกันนะครับ แล้วก็มักจะว่างช่วงบ่ายนะครับ ผมจะพูดสิ่งที่คุณมองไม่เห็นละเกี่ยวกับพวกงานระดับ director นะครับ อย่างแรกคือกลยุทธ์การขายแบบว่าเป็นหลักปีเลยนะครับ เป็นทั้งปีเป็นทั้งไตรมาสหรือวางไปถึงปีหน้าสองปีสามปีเนี่ยเขาเรียกว่าต้องถึงขั้นกำหนดทิศทางการขายนะครับ ในตลาดที่ไม่แน่นอน ผมพูดคำนี้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่ผู้บริหารฝ่ายขายเนี่ยมีทักษะแล้วใช้เวลาเรื่องนี้มากที่สุดที่มันใช้เวลาไม่มากเพราะว่า Data ที่มาจากคำว่า CRM เนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเอามาตั้ง เค พี ไอ นะครับ มันเลยเป็นกฎเลยก็ว่าได้นะ ถ้าคุณไปอยู่มหาชนอยู่ฝรั่ง CRM คุณต้องเนียบมาก เพราะอะไรครับ เพราะระดับ วี พี Director ต้องเอา Data พวกนี้ไปตัดสินใจครับว่ามันมีจุดไหนที่ติด แล้วก็มานั่งแกะเป็นกลยุทธ์อย่างเงี้ย เช่นสินค้าบางอย่างเนี่ย CRM มันโชว์มาว่า เค พี ไอ มันไม่ค่อยดี ขายไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย มันเลยส่งออกมาเป็นนโยบายไงครับ เป็นค่า incentive อะไรแบบเนี้ย ให้ทีมเซลล์อะไปเร่งปิดสินค้าบางอย่างที่ขายไม่ค่อยดี เห็นไหม ซึ่งตอนคุณเป็นเซลล์คุณจะไม่รู้เลยครับว่า เฮ้ย จู่ๆทำไมเดือนนี้มันมีเกมให้เล่นวะ จริงๆ เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาดู Data จากเบื้องจาก CRM มาแล้ว แล้วก็กำหนดมันเป็น เค พี ไอ นะครับ หรือว่า ให้คุณเนี่ยไปเปิดลูกค้าใหม่เพิ่มอย่างเงี้ยเพราะว่า new account ไม่เกิดเลยเนี่ยเรื่องพวกนี้คือนโยบายจากเบื้องบนหมด มันเป็นการที่ต้องตีความจาก เค พี ไอ CRM เนี่ยแล้วออกมาเป็นแผนเนี่ยแหละครับมันเลยมีประสิทธิภาพสูงมันใช้เวลาน้อยก็จริงแต่ว่ามันต้องตัดสินใจครับแล้วมันต้องเก่งด้วยเรื่องนี้นะครับ และเรื่องต่อมาครับเห็นเห็นว่าประชุมกับ C-Level ด้วยกันน่ะจริงๆปวดหัวมากเพราะมันจะต้องไปซัดกับ C-Level กับ Manager แผนกอื่นนะครับเอาแค่เรื่อง เอช อาร์ อย่างเงี้ยบางที Data บอกว่าทีมเราอ่ะเงินเดือนแพงเห็นไหมเป็นประเด็นละบัญชีบอกว่าเงินเดือนของทีมเราเนี่ยยอดยังไม่ถึงใช่ไหมแต่ว่ามันมี fixed cost เนี่ยก็ปวดหัวแล้วนะครับอาจจะต้องไป fight นะครับกับฝ่ายติดตั้งอย่างเงี้ยเรื่องของดราม่าเรื่องของความขัดแย้งต่างๆฝ่ายการเงินอย่างเงี้ยครับในการขออนุมัติหรือว่าเป็นฝ่ายการเงินกับ ซี อี โอ อ่ะต้องเอายอดขายมา เทให้เราเพิ่มอย่างเงี้ยบอกเลยว่าประชุมภายในเนี่ยเหมือนจะคุยแต่หัวหัวก็จริงนะ ประชุมเสร็จมักจะมีข้าวกลางวันเลี้ยงเออหลายบริษัทคือจะแบบประชุมนานๆมีข้าวกลางวันเลี้ยงอ่ะลูกน้องก็เลยงงนะว่าเฮ้ยทำไมมันดูชื่นมื่นมันดูแบบประชุมเสร็จแยกย้ายวะส่วนใหญ่จะประชุมเสร็จนะครับลากไปถึงบ่ายก็เนี่ยแหละประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เราแยกย้ายจริงๆแต่ในในนั้นมันเครียดมากนะครับก็คือมันมีเรื่องภายในไม่พอนะบางทีมีนักลงทุนมีบอร์ดบริหารอย่างเงี้ยมีพวกต่างชาติ country manager อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วยังไม่พอครับบางทีต้องออกไปหา connection นอกบริษัทด้วยไปร่วมสัมมนาอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนบริษัท อันนั้นมันก็คืองานสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะงั้นไอ้ที่เห็นเนี่ยว่าแบบแวบไปตอนบ่ายๆอ่ะจริงๆหลายคนเนี่ยต้องไปงานสัมมนาเยอะมากนะครับอันนี้แหละคือเรื่องที่ใช้เวลากับคนระดับ C-Level ด้วยกันนะครับต่อมาครับก็คืองานที่มองไม่เห็นเลยคือการตัดสินใจเรื่องความเสี่ยงสูงๆนะครับเช่นการอนุมัติงบประมาณในการซื้อ CRM ในการจ้างคนอย่างเงี้ยในการปรับโครงสร้างทีมในการ lay off หรือว่านโยบายจ้างพนักงานหรือว่าหาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยให้เซลล์อ่ะประเด็นคือเรื่องพวกนี้ ผู้อำนวยการ director ต้องตัดสินใจอ่ะประเด็นคือถ้าเอาเข้ามาแล้วไม่ดีอ่ะ รับจบนะครับรับเต็มนะ สรุปก็คืองานหลักๆเนี่ยใช้ความคิดแล้วก็การสื่อสารนะครับสร้างอิทธิพลนะครับ connection แล้วก็การดีลความขัดแย้งหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย จึงไม่ได้อยู่กับพวกที่ทำงานโต๊ะทำงานหรอกอย่าลืมนะว่า C-Level มีภารกิจอีกอันคือการไปปิดดีลเทพด้วยนะครับเพราะงั้นไอ้ connection เนี่ยฝั่งผู้บริหารด้วยกันนะครับฝั่ง partner นะครับฝั่งลูกค้าต่างหากเห็นไหมมันก็เลยไม่ได้ว่าอยู่เฉยอยู่แล้วครับคุณก็เลยอาจจะมองพวกเขาว่างถูกไหมครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ C-Level ต้องทำแน่นะที่เป็นฝ่ายขายนะครับก็แน่นอนครับเรื่องกลยุทธ์การขายนะครับทิศทางการขาย การที่จะบอกบริษัทจะขายอะไรสินค้าใหม่ สินค้าตลาดใหม่ ขายที่ไหนนะขายยังไงรูปแบบการขายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผู้กำหนดนะครับให้กับ manager แล้วก็ทีมขายนะให้เติบโตได้ แล้วก็เรื่องของบุคลากรนะครับก็คือตั้งแต่ C-Level เนี่ยจะต้องสร้าง organization เพิ่มเช่นการจ้าง manager นะครับการดึงตัวเซลล์ขึ้นมาเป็น senior sales การหา account manager มาเป็น key account manager นะเขาเรียกว่าสร้าง organization chart ที่มีประสิทธิภาพนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นงาน director เลย แล้วก็เรื่องผนึกกำลังกับแผนกอื่นด้วยครับเนี่ยแหละครับฝ่ายบัญชีเอ่ยฝ่าย finance เอ่ยฝ่าย เอช อาร์ Marketing ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะเช่น ซี เอฟ โอ ก็คุยเรื่องงบในการจ้างพนักงานอย่างเงี้ยหรือว่า Marketing ก็คุยเรื่องอะไรครับแคมเปญใหม่ๆที่จะให้ทีมเซลล์เนี่ยให้ช่วยคิดมานะครับอันนี้คือการประสานงานกับแผนกอื่นนะครับและแน่นอนครับอันนี้สำคัญมากคือความสัมพันธ์กับลูกค้ารายใหญ่นะครับระดับ ซี อี โอ ด้วยกันด้วยซ้ำนะครับต้องดูแลเป็นอย่างดีได้ปิดดีลใหญ่ด้วยตัวเองได้เจรจาหรือว่าไปต่อรองนะครับดีลที่มีความซับซ้อนสูงได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่ง ลูกน้องเนี่ยไม่สามารถทำได้แน่ ก็เลยต้องมีผอ.แล้วก็ ซี อี โอ เนี่ยไปช่วยปิดนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องตรวจสอบ เค พี ไอ ต่างๆนะครับภายในองค์กรนะว่าผลการดำเนินงานนะครับตัวเลขโดยรวมทีมขายตลาดหรือว่าสินค้าเนี่ยมันโตตามเป้าไหมนะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยไป report ให้กับเบื้องบนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งงานนี้ข้อดีเต็มๆเลยก็คืออำนาจการตัดสินใจนะครับเป็นใหญ่เป็นโตเนาะก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับส่งผลต่อทิศทางของบริษัทนะครับคุณจะกลายเป็นเซเลบในวงการได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าตัดสินใจได้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพเนาะรายได้ไม่ต้องพูดถึงครับมีหกหลักแน่นอนสวัสดิการสูงสุดนะครับอาจจะได้หุ้นด้วยซ้ำนะถ้าเป็นผอ.นะอยู่มหาชน เรื่องเวลาอิสระค่อนข้างอิสระนะไม่ต้องตอกบัตรอันนี้บอกเลยนะครับไม่ต้องเข้าออฟฟิศไปตีกอล์ฟได้นี่พูดเลยนะครับถ้ามันเป็นเรื่องงานไปงานสัมมนาได้วางแผนเวลางานมีเลขาด้วยนะครับแล้วก็การพัฒนาตัวเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นระดับผอ.แล้วว่ามันจะต่อยอดไปที่การได้ความรู้จากพวกแผนก Marketing Finance อะไรต่างๆก็จะมักจะไปเรียน เอ็ม บี เอ กันเนี่ยแหละเห็นไหมมันก็ทำให้เรามีต้นทุนชีวิตที่มากขึ้นไปอีกนะครับซึ่งมันก็จะมีผมไม่ได้ว่าเป็นข้อเสียนะผมเรียกว่าความท้าทายนะครับชัดเจนก็คือความรับผิดชอบต้องสูงมากนะครับยอดไม่ถึงเป้าคุณรับก่อนเลยนะครับเครียดนะครับอันนี้ก็ต้องเครียดแน่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องตัวเลขหรือลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็งานนะมีแบบไม่สิ้นสุดหรอกครับมันมีแผนมีการคาดการณ์มีกลยุทธ์อะไรต้องทำตลอดนะครับแล้วก็ค่อนข้างโดดเดี่ยวครับโดดเดี่ยวก็คือว่ามันไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานแล้วอะไม่ได้มีหัวหน้าหัวหน้าเผลอๆมีแต่ ซี อี โอ ซึ่งมันไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับตัดสินใจใดๆก็ต้องทำแต่เพียงลำพังนะครับอ่ะอันนี้แหละคือภาพรวมของ C-Level เนาะที่ผมแบบตีแผ่จากที่เคยเป็นมาทั้งหมดละคิดว่าครบหมดแล้วแล้วก็หวังว่าจะแก้ความเข้าใจผิดของคนที่เข้าใจงานนี้ได้นะครับ หรือถ้าใครนะครับสนใจอยากจะเป็น C-Level ให้ได้ฝ่ายขายเนี่ย Sales Director ครับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวานี้นะครับเสาร์อาทิตย์สุดท้ายนะครับคอร์สสุดท้ายละเป็นคอร์สที่สามารถพาคุณไปสู่ C-Level ตรงนั้นได้นะครับเหมือนผมเนาะใช้เวลาน้อยแล้วลดเวลาได้เป็นปีเลย สนใจก็ติดต่อเซลล์ร้านทุกช่องทางนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ